โอเค ฮัลโหลสวัสดีครับผม Passzaza Gamers กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Let's Play Minecraft กันนะฮะ โอเคนะ ซึ่งเวอร์ชันที่ผมจะเล่นเป็น Let's Play Minecraft เนี่ย เป็นเวอร์ชันศูนย์จุด ศูนย์จุดสิบห้าจุดสี่นะ โอเคนะ เข้าเข้าเกมมันเลยขั้นแรกให้ไปตั้งค่า ไม่ได้ตั้งค่าดิเปลี่ยนชื่อโลกนะฮะ เขียวก็เป็น นั่นแล้วกันเนาะ Let's Play Minecraft นะฮะ เขียนถูกหรือเปล่าวะ ไม่รู้นะฮะ Let's Play Minecraft จี จี เนาะ เขียนไม่ได้ โอเค Let's Play Minecraft นะฮะ seed ผมขอบอกว่า seed นี้เป็น seed ที่เรียบนะฮะสำหรับคนมือใหม่เป็น Survival นะฮะ โอเค กด Create World ไปเลยนะฮะ โอเค มาเป็น Let's Play Minecraft นะ นี่เราจะได้ seed โล่งๆอย่างนี้เลยนะฮะ โอเค ก็ขั้นแรกก็ต้องไปตัดไม้ หน่อยแล้วกันเนาะ โอเคนะ เป็น Let's Play Minecraft นะฮะ ซึ่ง โอ้โห เสียงรถผ่านอีกแล้ว ถ้ามีเสียงรบกวนขอไปด้วยนะฮะ นี่มีความกินด้วยนะฮะ ทุบก่อน นะฮะ โอเค แล้วก็ไปตัดไม้ สิ่งแรกสุดก็คือสิ่งแรกสุดนะฮะ ก็คือการตัดไม้นั่นเองนะฮะ โอเค ก็จะตัดไม้อย่างนี้ไปก่อนนะฮะ โอเค ทำไมตัดยากจัง โทรศัพท์ผมนี่มันเออทุบบล็อกอะไรก็จะยากไปหมดเลยนะฮะ โอเค ก็ไม่ต้องสนใจ ผมก็จะเว้นไว้พูดนิด เว้นแบบไม่พูดนิดหนึ่งนะฮะ โอเค โอเค ได้มาแล้ว อืม อันนี้เสียงไหม ไม่ใส่ดีกว่า แล้วก็ขาเป็น ขับติเคเบิล นะ เดี๋ยวผมจะ คือยังไง เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านใน part นี้เลยแล้วกันเนาะ ก็ไม่เสียหายอะไรเนาะ เออ สร้างบ้านสัก อันเล็กๆอะแบบสร้างบ้านใต้ดินนะเนาะ ก็ไอตอนนี้ก็ไอ้นั่นไปก่อน ทุบไม้ไปก่อนนะฮะ โอเค ผมจะสร้างบ้านตรง ตรงโน้นนะ ตรงโน้น โอ้ย ผมจะสร้างบ้านตรงโน้นนะฮะ ตรงโน้นนะเออ ตรงนั้นนะเออ เข้าใจไหมเนี่ย ช่างมันเถอะครับ โอเค มีหน้าที่ตัดไม้ก็ตัดไป นะ โอเคได้ละ เสียงใครวะเนี่ย ไม่ต้องสนใจนะเรามาสนใจเรื่องนี้กันเลยนะฮะโอเคแล้วก็ ครับขวาน ดาบ แล้วครับอีก โอเค เฮ้ยทำไมไม่เอาเนี่ย เฮ้ยมันมีไอ้นั่นอีกนี่ว่า อ๋อรู้ละมันมี ต้องเอาจอบมาด้วย เออก็อย่างนี้ไปเลยแล้วกันนะ โอเคนะอย่างนี้ แล้วก็เอาดาบอันแรกที่ขุดอันที่สองขวานอันที่สาม อืม เดี๋ยว โอเคน่าจะพอแล้วเนาะ เออ ปึ๊บ ปึ๊บนะก็ทุบไม้ไปก่อน นะฮะเดี๋ยวผมจะตัดคลิป ตัดเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะตัดคลิปตอนที่มัน ตัดไม้เสร็จแล้วกันนะขออนุญาตตัดคลิปครับ โอเคนะก็ตัดไม้น่าจะพอกันแล้วนะโอเค ก็ได้สักสี่สิบห้าชุดเอ้ย สักห้าสิบสี่ชุดนะโอ้โหเจอแอปเปิลเต็มเลย นะเก็บไปเลยนะถ้ามีเสียงโลโก้ขอมันด้วย พูดแต่ พูดแต่ที่อ่อนโอเคนะก็นั่นแหละถ้ามีเสียงโลโก้ขอไปกันด้วยนะฮะ โอเคก็ นั่นแหละครับก็ไอ้นั่นไปก่อนนะเก็บ เก็บพวก ต้นอ่อนไปก่อนนะครับเพราะบ้านผมมันเสียงดังไง โอเคนะก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ไอ้คนนั้นอะไม่ต้องสนใจนะ ไอ้ ที่ที่ไอ้นั่นอะเฮ้ยอย่างเงี้ยมันเป็นน้องผมนะฮะโอเคก็ไม่ต้องสนใจนะ เรามาสนใจทางนี้ดีกว่าทาง Let's Play Minecraft นะฮะ โอเคนะไป ไปสิ่งที่ผมจะสร้างบ้านก็จะสร้างบ้านที่ไกลแล้วกันนะมีไข่ไก่ด้วย ว้ายแกะ แกะ แกะแกะ แกะเอา ค้างโอ้ย เข้าใหม่เลย นะโอเค โอเคมาละ ย้ายที่ไปปัก ไว้ตรง นี้แล้วกันนะโอเค แกะจ้ามานี่ซะ แกะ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 ก็ก็ก็ได้มาแล้วได้เนื้อแกะมาด้วย วางนี้แล้วกัน โอเคนะ โอเคก็นั่นไปก่อนนะ ไปฆ่าหมูก่อน นะ ตอนที่เจอหมูมีละม้าด้วย นั่นแหละ โอเค อืม ครับอ่านไม่ได้เว้ย งั้นก็ไอ้นี่ไปก่อน โอ้ย เสียงใครวะเนี่ย น้องผมนะ โอเค ไม่เป็นไร ฆ่าม้านะ ฆ่าม้าไปก่อน เอา ไม่ดรอปอะไรให้กูเลยเหรอ ไม่ดรอปให้เราเลย ใจร้ายแท้ นะฮะ ก็ไม่ต้องสนใจคนภายนอก เรามาสนใจทางเราดีกว่า นะครับ อืม เก็บไว้อย่างนี้ อืม เก็บไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคนะ โอเค ก็ อุ้ย มืดแล้ว จะมืดแล้ว เราต้องหาที่สร้างบ้านตรงไหนดี ตรงนี้ก็มีชมวิวได้ด้วย โอ้โห ตรงนี้สวยนะ โอเค มาสร้างบ้านตรงนี้แล้วกันนะ เอาไม้มา จะสร้างบ้านยังไงดี สร้างบ้านจิ๋วแล้วกันนะ โอเคนะ บ้านจิ๋ว บ้านจิ๋วจิ๋วเป็นบ้านใต้ดิน นะ โอเค เป็นบ้านจิ๋วๆนะฮะ โอ้โห เสียงรถผ่าน โอ้ย ไม่ต้องสนใจคนภายนอกนะฮะ พูดกี่รอบแล้วเนี่ย โอ้ย นะ ไม่ต้องสนใจ โอ้ย ก็ยังพูดเหมือนเดิม <laughs> นะ อืม หยุดการพูดไม่ได้อะ เนาะ อ้าว เอ๊ะ ผมได้เปิด monster ยังเนี่ย โอ้ยังนี่หว่า ต้องเปิดหน่อย นะฮะ โอเค ก็เออ อืม สร้างยังไงดี อย่างนี้แล้วกันเนาะ ทีแรกต้องหาขุดดินมาเยอะก่อนนะฮะ โอเค โอเค ขุดดินไปก่อน โอ้โห มองไม่เห็นเลยนะฮะ โอเค มองไม่เห็นเลย จะขึ้นได้ไหมเนี่ย เออ เอา กำ ขึ้นไม่ได้เฉยเลย นะฮะ โอเค เอ้ย แมงมุมนู่นแมงมุม เห็นไหมนั่นน่ะ เออ อืม ต้องไปหาหินก่อนนะฮะ โอเค หาหินตรงนี้น่าจะไอ้นั่นนะ ที่หาหินไม่ใช่เพราะอะไรหรอก เพราะต้องการไอ้นั่นนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อิฐนะฮะ ต้องการ เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้นะครับ โอ้ย เขาเรียกว่าเตาเผานะ โอเคนะ เออ โอ้ย กว่าจะจำได้ เอา โอเค ได้มาแล้วอันนี้ทิ้งไป อันนี้ทิ้งไป ทิ้งสิ เออกดทิ้งยากจัง ทิ้งไป อันนี้ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งสิ โอ้ย ขี้เกียจทิ้งแล้ว ทิ้งยากแท้ อ้าว ชิบหายแล้วไง อ้าว หาทางออกไม่เจอโอเจแล้ว โอเคครับ เตาเผา ว่าไปเออไอ้ครับข้างบนดีกว่านะ มันจะง่ายกว่าเยอะ วางไม่ได้อีก โอ้ย สเกล ขอหน่อยนะ ขอหน่อย ขอ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอทำท็อตหน่อย ขอท็อตหน่อย ขอท็อตหน่อย ขอทำท็อตหน่อย โอ้ย เดี๋ยว ต้องเอาไม้มาอีกเยอะสิ โอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ไม่โดน โอ้ย โอ้ย สเกล โอ้ย ตาย อืม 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 ตาย นะฮะ ผมก็ตีกากนะฮะ ตีกาก บอกไว้เลยว่า กากนะฮะ น่าจะ เออ หกไม้นี่สองนี่ เอาไปหมดเลยแล้วกัน โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป หรือเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นสอนสร้างเหมือนเดิมนะฮะ